ข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบทีเด็ดอีกแล้วนะคะป ห้า ปี สองห้าห้าเก้า โจทย์บอกว่าในกระบวนการผลิตน้ำประปานี่นะคะมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะต้องผ่านการ ขั้นตอนทั้งหมด สี่ ขั้นตอนแล้วก็น้ำที่ออกในแต่ละขั้นตอนเนี่ยคือจากขั้นตอนที่หนึ่งไปขั้นตอนที่สองมันต้องมีน้ำเข้าแล้วก็ออกใช่ไหม ปริมาณน้ำที่ออก ในขั้นตอนที่หนึ่งจะไปเป็นปริมาณน้ำเข้าของขั้นตอนที่สอง นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จปุ๊บนะคะ น้ำที่ออกก็คือสองส่วนสามของน้ำที่เข้า นะคะแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนที่สองเป็นน้ำเข้า เสร็จแล้วน้ำที่ออกของขั้นตอนที่สองก็เป็นหนึ่งส่วนสองของน้ำที่เข้าก็คือน้ำชุดนี้ นะคะแล้วก็ ไปสู่ขั้นตอนที่สามก็เป็นสี่ส่วนห้าของน้ำที่เข้าก็คือน้ำชุดนี้ นะคะจนสุดท้ายเหลือสองร้อย มิลลิลิตร นะคะถามว่า ปริมาณน้ำที่เข้ามาในขั้นตอนที่สอง เป็นเท่าไหร่นะคะ คือเราไม่รู้น้ำตั้งต้นแต่เรารู้น้ำสุดท้ายซึ่งมันผ่านกระบวนการทั้งหมดมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าไอ้สองร้อยมิลลิลิตร เนี่ยมันคืออะไร นะคะ ก็คือ สี่ส่วนห้าของน้ำเข้าตรงนี้ใช่ไหม อืม สี่ส่วนห้าของน้ำเข้าน้ำเข้าตรงนี้คือ หนึ่งส่วนสองของน้ำเข้าอีกทีหนึ่ง น้ำเข้าตรงนี้คือ สองส่วนสามของน้ำเข้าอีกทีหนึ่ง นะ เพราะน้ำเข้าเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ น้ำเข้า เริ่มต้นเนี่ยให้เป็น x เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น x หา x ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหา ปริมาณน้ำเข้าของขั้นตอนที่สอง ใช่ปะ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะ อ่าสองตัดสอง แล้วเหลือเท่าไหร่คะสี่ส่วนสิบห้า ถูกไหมสี่ส่วนสิบห้า x นะคะเท่ากับสองร้อยเพราะฉะนั้น x คือ สองร้อยส่วนสี่ คูณกับสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ นะก็จะเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าศูนย์ x แสดงว่าน้ำเข้านี่คือเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามน้ำที่เข้ามาในขั้นตอนที่สอง นะฮะน้ำเข้า ขั้นตอนที่สอง เป็นเท่าไหร่ น้ำเข้าขั้นตอนที่สองก็คือน้ำออกในขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือตัวนี้ สองส่วนสามของน้ำเข้า น้ำเข้าแรกต้นเริ่มต้นก็คืออะไร เจ็ดร้อยห้าสิบ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามห้าสิบห้า ศูนย์ คูณสองเข้าไปคือห้าร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำที่เข้าในขั้นตอนที่สองคือน้ำที่ออกจากขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร อันนี้คือ คำตอบค่ะ